สั่งสมบารมีให้กับตนเองเนี่ยให้ทำสามอย่างทานศีลภาวนาโภกทัพย์ปัจจัยน้อยรักษาศีลรักษาศีลยังไม่ได้ภาวนาเลยครูเจ้าบอกคนที่มารักษาศีลห้านะอัน,นิสงส์ยังสู้คนที่จเจริญเมตตาชั่วเวลาสุดดมของหอมไม่ได้ และคนที่จเจริญเมตตาช่วเวลาสุดดมกองหอมสู้จเจริญอันนี้จะสัญญาเห็นความไม่เที่ยงชั่วลัดนิ้วมือไม่ได้นี่ขนาดการรักษาศีลมีนิสงมากกว่าการให้ทานทั้งหมดเลยนะโยมให้ทานกับคนเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ยพระเจ้าบอกมารักษาศีนครั้งเดียวได้เยอะกว่าแต่การจเจริญเมตตาชั่วเวลาสูดดมกองหอมแป๊บเดียวมีนิสงมากกว่าการรักษาศีล พราจรึงบอกถ้าโยมยังทําทานไม่ได้โยมมารักษาสินถ้ายังรักษาสินไม่ได้มาภาวนานั่งสมาธิจเจริญเมตตาหรือจเจริญอน,นิจสัญญาเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์ว่าอารมณ์ภายในจิตเราเดี๋ยวก็เกิดเดี๋ยวก็ดับเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์สุขเกิดขึ้นเดี๋ยวก็ดับไปทุกข์เกิดขึ้นเดี๋ยวก็ดับไปเห็นการเกิดดับการเปลี่ยนแปลงของจิตอยู่ตลอดเวลา